สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ความเหนื่อย ไม่ใช่การทำงานหนัก แต่คือการตื่นขึ้นมาในทุกเช้า แล้วไม่รู้เลยว่าชีวิตกำลังเดินไปทางไหน ตอนเด็กเราอาจใช้ชีวิตไปตามความรู้สึก อยากทำอะไรก็ทำผิดพลาดก็ยังมีเวลาแก้ แต่พอโตขึ้นเราจะเริ่มรู้ว่าเวลามันไม่เท่ากันอีกแล้ว พอโตขึ้นเราเริ่มเข้าใจว่าความฝันอย่างเดียวไม่พอจริง ๆ เพราะชีวิตไม่ได้ต้องการแค่แรงบันดาลใจ แต่ต้องการทิศทาง และใจเราก็ต้องการความมั่นคง เราจะเริ่มถามตัวเองบ่อยขึ้นว่า เรากำลังทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร สิ่งที่ทำอยู่จะพาเราไปถึงไหน และถ้าเดินแบบนี้ต่ออีก ห้า ปี อีก สิบ ปี เราจะโอเคกับชีวิตตัวเองไหม การวางแผนชีวิตไม่ใช่การกดดันตัวเอง ไม่ใช่การเร่งให้ต้องสำเร็จ แต่คือการดูแลชีวิตในแบบที่ผู้ใหญ่ควรทำเพื่อไม่ให้วันหนึ่ง เราตื่นขึ้นมา แล้วถามตัวเองด้วยความเสียดายว่าเราปล่อยเวลาผ่านไปทำไม แผนชีวิตไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องรู้ทุกอย่างล่วงหน้า แค่รู้ว่าเราควรเก็บเงินยังไง ควรดูแลสุขภาพแบบไหน ควรเลือกอยู่กับใคร และควรเดินออกจากอะไร คุณไม่ต้องรู้ทุกคำตอบในวันนี้ ไม่ต้องเห็นภาพอนาคตชัดทั้งหมด แค่เริ่มคิด เริ่มเลือก เริ่มรับผิดชอบชีวิตตัวเอง มากขึ้นกว่าวันก่อน การโตไม่ใช่การรู้ทุกอย่าง แต่คือการไม่ใช้ชีวิตแบบปล่อยไปวันๆ คือการยอมเหนื่อยวันนี้เพื่อไม่ต้องเสียใจในวันหน้า ถ้าคุณเริ่มวางแผน แม้จะยังไม่เก่ง แม้จะยังสับสน แปลว่าคุณกำลังโตอย่างมีคุณภาพแล้วครับ